เป็นทบ นี่กดออด นี่กดออด
ยินดียิ่ง ในลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุด ได้กรุณากล่าวเปิดการประชุม
เรียนท่านผู้บัญชาการเหล่าทัพรักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ผมกราบขอขอบคุณในการประชุมในครั้งที่ 3 ปี 2561 โดยพร้อมเพรียงกันในวันนี้ครับ ขอบคุณท่านผู้บัญชาการเหล่าทัพในครั้งนี้ ขอขอบคุณเหล่าทัพที่ให้การสนับสนุนกำลังพลและยุทโธปกรณ์ ในการฝึกร่วมผสมคอปโป 2024 ซึ่งการฝึกดังกล่าวได้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพขีดความสามารถของกองทัพไทยเหล่าทัพเป็นการจัดประชุมเพื่อนำเสนอและร่วมกันหารือถึงการพัฒนาการการดำเนินงานสำคัญของทุกเหล่าทัพและสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพื่อให้การปฏิบัติภารกิจในภาพรวมของกองทัพไทย
สุดผู้บัญชาการทหารนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ที่เข้าร่วมประชุมทุกท่าน จัดการประชุมผู้บัญชาการเหล่าทัพในราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับครั้งที่ 3 ประจำปี 2 ในลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญ
ทัพรักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ผมกล่าวเสนอและร่วมกันหารือถึงการพัฒนาการการดำเนินงาน
567 บกผู้บัญชาการทหารอากาศ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ยุทโธปกรณ์ในการฝึกร่วมผสมคอปโป 2024